หลายคนก็บอกโอ้ยติดแฮชแท็กแล้วกูแฮชแท็กจนปุ่ม
อืม
<laughs> ปุ่มแฮชแท็กกูสึกไปแล้ว
เออ เออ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 
ปุ่มแฮชแท็กกูสึกไปแล้วเนี่ย
เออ
มึงยังให้กูติดแฮชแท็กอีกเออทั้งคีย์บอร์ดด้วยแฮชแท็กกูสึกไปปุ่มเดียวเลยบอกว่าแต่ก็อย่าท้อ
เออ
เออ
โชคดีว่ายุคสมัยนี้เนี่ย
อืม
มันสามารถสื่อสารได้โดยตรง
อืม
อืม
เรารู้สึกนึกคิดยังไงเราเราติดแฮชแท็กเราแสดงความเห็นเราบอกกันผ่านคอมเมนต์บอกกันผ่านอะไรต่างๆอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดนะไม่ใช่
อืม อืมอืม
ปืนไม่ใช่อาวุธสงครามไม่ใช่อะไรแต่เป็นคำพูดคน
อืม
คำพูดคนนี่สามารถพูดให้คนเปลี่ยนใจได้พูดให้คนฆ่าคนได้พูดให้คนเกิดใหม่ได้พูดให้คน กลับใจได้เพราะฉะนั้นคำพูดคนสำคัญที่สุด
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นคำพูดคนคือการสื่อสาร
อืม
ในยุคสมัยนี้อาจจะไม่ได้เจอหน้าค่าตากันและพูด
อืม
เราอาจจะไปพูดกันผ่านความความคิดของเราไปสื่อสารกันผ่านคอมเมนต์ผ่านอะไรต่างๆอันนี้เนี่ยสำคัญอย่างมากเพราะ
อืมโซเชียลอืม
เมื่อเราส่งออกไปมีคนรับสารเรา
อืม
อันนี้ส่งพลัง
อืม
ถ้าส่งออกไปไม่มีใครรับสารเราเลยอันนี้ไม่ส่งพลังเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่ผมบอกมันมีคนรับสารเรามีการแคปหน้าจอถ้าเกิดเขาไม่รับรู้เขาจะไม่แถลงข่าวเมื่อเช้าเนี่ย
อืม อ
อื
ื
มๆ
เขาจะไม่แคปหน้าจอมาเป็นตั้ง
ม อืม
อืม
ๆแล้วบอกว่าไอ้พวกนี้จะดำเนินคดีให้หมด
เออ
อืมอืม
เอ
ใช่ไหม
อืม
อๆๆๆๆๆ
นี่ถือว่าเขามายืนยันแล้วนะว่าสิ่งที่คุณทำประสบความสำเร็จมาก
อา
<laughs> ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ได้ยิน
เออ
ใช่
อ
เออเออ
ไม่อย่าง
า
เออ
นั้นฉันจะไม่ได้ยิน
เออเออ
อา
แต่ถ้าเกิดเราติดแฮชแท็กไปแล้วพูดไปแล้วหรือทำอะไรแล้วแล้วเงียบพรุ่งนี้มันมาเรื่องใหม่เลยมันไปทำเรื่องอื่นไอ้งั้นเราก็น่าจะเอ้ยเออเว้ย
เออ อืม
เฮ้ยไม่โดนเว้ยนี่ไม่โดน
หรือ ไม่โดนเว้ยหรือ
เออ
เออ
เลิกดีกว่าเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
แต่นี่เมื่อเช้าเขายืนยันแล้ว
เออ
เขาปริ้นมาเป็นปึกๆเลยนะนั่นเป็นเครื่องการันตีแล้วไอ้ที่คุณคิดน่ะเผลอๆเนี่ยคุณพิมพ์ไปสามตัวเขาอ่านไปถึงในหัวคุณเลยว่าคุณคิดอะไร
เออเอ
เออ
คุณพิมพ์คอควายตัวเดียวเขาอาจจะตีความเลยก็ได้ว่า
อ เออ
เออ
เออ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 
อะไรใช่ไหม
ว่าค่อยๆนะค่อยๆ
เออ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 เอ
เออ
ใจเย็นๆค่อยๆ
อ
เออเพราะ
โอ
อา
ฉะนั้นอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
้ อืมอย่ายอมแพ้นะครับ อืม
อะไรก็เกิดขึ้นได้ขอ
อืมอืม
ครับ
ให้ทุกคนช่วยกันนะ
อืม
อืม
ช่วยกันส่งสัญญาณอย่างสร้างสรรค์
อืม
อา